เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกกันนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินพื้นที่กว้างๆถึง 2 ไร่เลยนะครับ หลังนี้นะครับพิกัดที่ดินอยู่ไม่ไกลตัวเมืองนะครับ ใกล้กับเมืองนะครับ การเดินทางสะดวกสบายใกล้ถนนเส้นหลักด้วยนะครับ ตัวบ้านก็บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่เพราะพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ มี 1 ห้องน้ำด้านนอกด้วยนะครับ มีห้องทำงาน 1 ห้อง ห้องครัว นอกบ้านก็มีโรงจอดรถนะครับ ได้ถึง 2 คัน มีห้องนอนแยกอีก 1 ห้องครับ มีห้องรับแขกอีก 1 ห้อง ตัวบ้านยกพื้นสูง มีห้องเก็บของชั้นล่างนะครับ หลังบ้านมีสระน้ำ1สระสามารถเลี้ยงปลาได้ครับ ปลูกผักทำสวนได้เหมาะเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบสไตล์บ้านสวนนะครับ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ มีสนามหญ้าหน้าบ้านครับไปนั่งเล่นชิลๆรับลม มีรั้วรอบขอบชิดครับโฉนดพร้อมโอน ตัวบ้านอยู่บ้านห่างจากบ้านสามพร้าวแค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากถนนอุดรหนองหาน 4.9 กิโลนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาครบ ถนนคอนกรีตผ่านหน้าบ้านเลยครับ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านสวยๆคุ้มๆเลยครับ หลังนี้อยู่ในอำเภอเมืองครับ จังหวัดอุดรนะครับ ภายในตัวบ้านก็สวยงามพร้อมอยู่เลยทีเดียวครับ บรรยากาศดีมากๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หลังนี้เปิดราคามาที่ 3,500,000 บาทเท่านั้นครับ เนื้อที่ถึง 2 ไร่เลยนะครับ พร้อมกับบ้านและก็โรงเรือนต่างๆนะครับ มีสวนด้วยนะครับ ด้านหลังมีสระน้ำครับไว้เลี้ยงปลาปลูกผักทำสวนได้ บรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับ ผสมรีสอร์ททำเป็นบ้านพักตากอากาศได้นะครับ หลังนี้ บรรยากาศดีมากครับ อยู่บนเนิน ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ